มาดูข้อ 6 กัน ข้อสุดท้ายแล้วค่ะลูกเด็กๆนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วเก่งมากเลยนะ ถ้าใครทำแล้วก็ฟังครูไปด้วยไม่ได้จดแต่คำตอบ มาดูข้อ 6 นะคะ B union A เด็กๆลองดูนะ ทวนนะ union คืออะไร union คือจับสมาชิก 2 เซตนั้นมาทำไมคะ สมาชิก 2 เซตมาไว้ในเซตเดียวกันนะคะ สมาชิก 2 เซตมาไว้ในเซตเดียวกัน union แต่ถ้า intersect ทำไมคะ เอาเฉพาะใคร เอาเฉพาะสมาชิกที่ทำไมเอ่ย สมาชิกที่เหมือนกัน ถูกไหมคะ เหมือนกัน หรือซ้ำกัน อันคุณครูเชื่อมั่นว่า ถ้าลูกๆฟังคลิปครูมา ลูกๆจะทำ 6.1 กับ 6.2 ได้แล้ว 6.1 กับ 6.2 ลูกต้องทำได้แล้วนะคะงั้นวันนี้ที่หนูทำเองมี 4 ข้อหรือ 5 ข้อครูจำไม่ได้จะ 4 หรือ 5 ข้อนี่แหละนะ ข้อที่วงมาด้วยนะ ทำมาด้วยนะ ไม่ยากนะ อ่ะ ทีนี้ค่ะลูก 3 ข้อสุดท้ายนี้ครูจะทำให้ดู ครูจะทำให้ลูกๆจะได้ไม่เครียด 2 อันแรกครูถือว่าง่าย เอาแค่รวมกันกับ union นะ เอาสมาชิก union ไม่ได้เอาสมาชิกมาบวกกันนะ แต่เอาสมาชิกทั้ง 2 เซตนั้นมาใส่นะคะ union ก็คือใน A มาใส่ เอาใน B มาใส่ แต่ประเด็นคือเรียนเรื่องการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกมาแล้ว ถ้าสมาชิกซ้ำกันทำไมคะ เขียนแค่ตัวเดียวอย่าลืมนะ อ้าว ต่อไปมาดู A complement ความหมายของ A complement คืออะไรนะ complement ความหมาย A complement ก็คือเอาสมาชิกทุกตัวใน U ถูกไหมคะ แต่ไม่เอาในไหน ไม่เอาใคร ไม่เอา A ถูกไหม A โดน complement งั้นแสดงว่าเอาสมาชิกทุกตัวใน U สมาชิกทุกตัวใน U ก็คือในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ทุกตัวในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมคือเอกภพสัมพัทธ์ถูกไหมลูก อันสมาชิกทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์งั้นใส่เลย แต่เราไม่เอา A A คือใคร เราก็ไปดู A ก็คือวงกลม A เราก็ไปดูเลย สมาชิกที่อยู่ในวงกลม A เราไม่เอา นี่ วงกลม A อยู่นี่ ใครก็ตามอยู่ในพื้นสีเหลืองนี้เราไม่เอา งั้นก็ลอกเลยค่ะ ใครบ้างที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแต่ไม่อยู่ในวงสีเหลืองของวง A คนนั้นก็คือใคร ถ้าสมมติครูเรียงเลขด้วยก็มี 3 ใครลูก 5 6 7 8 9 10ครบไหมครบหรือเกินลองนับสิ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7โอเคครบอ้าวต่อไปจบแล้วนะ จบแล้วนะเมื่อกี้นี้ A complement จบ ต่อไป B ลบ A B ลบ A คืออะไรนะ เอาสมาชิกที่อยู่ใน B อยู่ใน B ก็คือเอาที่อยู่ใน B ตอนนี้เอา B นะเพราะ B เป็นตัวตั้ง เอาทุกตัวในวง B แต่ทำไมลบ A แสดงว่าตัวไหนซ้ำกับ A ที่ซ้ำกับ A คือ1กับ2ใช่ไหมคะ วงนี้คือ B ทั้งหมด แต่เนื่องจากเป็น B ลบ A แสดงว่าให้ตัดส่วนที่ซ้ำกับ B ซ้ำกับ A ทิ้งนั่นก็คือใครซ้ำกับ A คือ1กับ2ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น B ลบ A ก็เลยเหลือแค่อะไร เหลือแค่พระจันทร์เสี้ยวตรงนี้เสี้ยวขวามือถูกไหมคะ พระจันทร์เสี้ยวขวามือตรงนี้คือ B ลบ A งั้นคำตอบข้อนี้ก็คือใคร เซตของใคร เซตของ5กับ8ถูกไหมคะ อันสุดท้าย u ลบ b คือใคร u ลบ b u ลบ b งั้นข้อที่ 5 6.5 ให้เด็กๆทำเองนะ u ลบ b คือในเอกภพสัมพัทธ์ทั้งหมด แต่ทำไมนะ ไม่เอา b ในกรอบสีเขียวทั้งหมดแต่ไม่เอา b เลย อันไหนเป็น b ตัดทิ้ง ทันไหมคะ ทันไหมคะ อันข้อนี้เหลือใครให้เด็กๆทำวง และข้อนี้ดาวว่าทำไมคะ ให้แรงเงา แรงเงาส่วนของใครลูกจ๋า ส่วนของ u ลบ b ให้ครูด้วย แรงเงาลงไปในนี้นะ u ลบ b อยู่ตรงไหน แรงเงาลงไป ข้อสุดท้ายนะคะ แรงเงา u ลบ b ลงไปในนี้ โอเคนะ ตอบข้อนี้ u ลบ b อีกรอบนะเด็กๆ u ลบ b คือใคร ทุกตัวใน u เลย ในกรอบสี่เหลี่ยม แต่ไม่เอา b ลบ b แสดงไม่เอา b งั้นแสดงว่าหนูไม่ต้องแรงเงาใคร หนูไม่ต้องแรงเงาตรงนี้ถูกไหมคะ ตรง b ไม่ต้องแรงเงา แล้วก็ไม่ต้องใส่ด้วย สมาชิกที่เหลืออยู่ใน b ทั้งหมดไม่เอา เหลือใครล่ะที่ไม่อยู่ใน b งั้นเวลามาตอบในเซตนี้ให้ครูก็เหลือใครคะ เซตของใคร 0 4 3 10 6 7 9 ใช่ไหม แล้วพอแรงเงาทำไมคะ แรงเงาส่วนไหน แรงเงาทุกส่วนเลย ยกเว้นส่วนที่เป็น b ไม่เอาใช่ไหมคะ แรงเงาทั้งหมดในกรอบสี่เหลี่ยมเลย ยกเว้นที่อยู่ใน b เอาออก ครูเฉลยให้แล้วนะ ถ้าเด็กๆฟังคลิปเด็กๆจะทำได้